อาหารเหนืออร่อยมากๆ
จะเอากลับบ้าน
รีบรีบเลย เดี๋ยวไอ้หมวยมันเอาไปหมด
เจ๊
ไม่ให้มันหรอก
เจ๊คะ เจ๊คะ เจ๊นั่งใกล้ๆแค่นี้ทำไมไม่หันมาคุยกันเอางี้เอางี้ เจ๊ขาเจ๊หันมาคุยกันเลยเจ๊จะเมาอะไรเจ๊เมาให้ได้ยินด้วยติดขนาดไหนเนี่ยติดขนาดไหน
ติดอะไร เขาใช้กันทั่วบ้านทั่วเมืองแล้วเปาเนี่ยต้องมีอะไรบ้างมีอะไรบ้างมีคน follow
มีอินสตาแกรมเพิ่งมีไม่นานนี้นะคะ
ชื่ออะไรเดี๋ยวไป follow
เปาวลีหนึ่ง
ภาษาไทยเลยเหรอ
ภาษาอังกฤษ
ภาษาอังกฤษเปาวลีหนึ่งจัดไป
พวกเรามีหมดคุณผู้ชมหลายคนคงจะมีแต่ว่าอุ้ยปลาของเรานะคะ
มีไหม
ไอพง iPad iPhone อะไรนี่ไม่แต่เป็นคนชอบกด
ใช่
ถูกไหมเล่นกดเล่น
ติดมาก
อุ้ย
ใช่
ยังลงแดงเลยนะ
อะไร
อะไรอย่าบอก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 
อยาก
อย่าบอกไปดูเอาเอง
ส่งน้องเปาวลีนักร้องเสียงดีไปพบกับอุ้ยปาคนเก่งทั้งที นอกจากจะมาเรียกลูกค้าจนแน่นร้านขนาดนี้แล้ว ยังชวนอุ้ยปาร้องเพลงและก็เด่นกระจายด้วยไปดูลีลากัน
หวังกันไปก็ได้แต่หวังไม่เสียสตางค์กันไป หวังกันมาก็หวังกันไปหวังในใจตำรวจไม่จับจ้าสมหวังนะจ้า
สมหวังนะจ้า นะเจ้า
เป็นไงล่ะคะ ลีลาเนี่ยถือว่าสูสีสู้กันได้ แต่น้องเปาเนี่ยถึงกับอึ้งเลยนะคะ เมื่อได้ยินอุ้ยปาร้องเพลง
แสนสุขตุกโศกเศร้าโศกา นางสาวพิมปา ใครจ้าปากกาด แม่มาตายละมีแสนทุกขี หาวางใจดีที่ไหนบ่ได้
อ๋อ
มันยาว
เกี่ยวกับชีวิต
เจ้าเกี่ยวกับชีวิตของอุ้ยพ่ออุ้ยแต่งให้
พ่ออุ้ยแต่งให้
เจ้าแต่งที่เมื่ออุ้ยเป็นตะอ่อนอ่ะ บัดใจเพลงมันเป็นข้าว
ข้าวคือเพลงพื้นบ้านทางภาคเหนือค่ะ มีลักษณะคล้ายกลอนแปด อุ้ยป่าเนี่ยชอบร้องเพลงข้าวบทนี้ให้ลูกหลานฟังอยู่เป็นประจำ ซึ่งทำให้พวกเขานึกถึงความยากลำบาก และภาคภูมิใจในตัวอุ้ยที่เก่งไปซะทุกอย่าง โดยเฉพาะฝีมือการทำไส้อั่วของอุ้ยป่าไม่เป็นรองใคร
อุ้ยคะไส้อั่วของที่ร้านอุ้ยมีกี่รสชาติคะ
มีสี่ไส้เจ้าไส้พริกไส้ดำอันนี้เดี๋ยวเนี่ย น้ำตำก็ไส้เห็ด
ไส้เห็ด
เจ้าธรรมดากำกรอบของเด็กไม่มีพริก
ไส้อั่วเป็นเมนูแรกที่อุ้ยปาทำขายเมื่อ 17 ปีที่แล้วค่ะ และทุกวันนี้ก็กลายเป็นเมนูสุดฮิตที่ใครมาก็จะต้องสั่งกิน เพราะว่าทำเองหมดทุกอย่าง ตั้งแต่ล้างไส้หมูปรุงส่วนผสมให้กลมกล่อมแล้วก็นวดให้เหนียวนุ่ม ถึงขนาดที่เครื่องยัดไส้เนี่ยยังทำเองอีกด้วยนะคะ
จับ โยกลง
โอ้ เฮ้ยมันง่ายมากเลย
เนี่ยง่าย
ง่ายกว่าเมื่อกี้เยอะเลยค่ะ
นี่พี่ชายเนาะทำพอก่อน
จ้ะ
พอยัดไส้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เอาไปต้มในน้ำเดือดจนสุกค่ะเวลาจะกินก็เอามาทอดด้วยน้ำมันร้อนๆเท่านี้ก็จะได้ไส้อั่วรสเด็ดไส้แน่นๆที่ทั้งหอมแล้วก็นุ่ม
ร้อนๆเลย
เห็นน้องเป่าชอบอาหารเหนือขนาดนี้อุ้ยป้าก็ดีใจค่ะเลยจัดลาบคั่วรสเลิศแบบชาวเหนือให้ชิมอีกหนึ่งเมนู
ได้กินเครื่องแบบว่าไม่เคยกินแบบนี้ค่ะ
อันนี้อุ้ยขอใส่เครื่องเทศใส่ของ เหนือ
มันเป็นอะไรอะคะทำไมกินแบบพิเศษ
มะแขวน
มะแขวนมันหอมอะค่ะอุ้ย
เจ้า
ลาบคั่วของชาวเหนือจะต่างจากลาบคั่วทั่วๆไปตรงที่อุ้ยปาจะใส่เครื่องเทศแล้วก็เครื่องปรุงทั้งหมดคลุกเคล้ากับเนื้อหมูสดๆแถมยังใส่เลือดหมูสดๆลงไปคลุกเคล้าให้เข้าเนื้อกันด้วยค่ะก่อนที่จะเอาไปผัดกับน้ำมันจนหอมสุกกำลังพอดีแต่ถ้าชอบแซ่บๆแบบครบเครื่องก็ต้องใส่เม็ดเขียวๆเล็กๆอันนี้ลงไปด้วยอ่ะอันนี้คืออะไรไปฟัง
เม็ดข่าดอง
ข่ามีเม็ดเด้อ
ถ้าหมูที่มันดอกมันจะเป็นดอก ถ้าเราบอกกินดอกมันร่วงดอกมันร่วงไปหมดมันเลยจะเป็นเม็ดข่านี่บ้านอ้ายบ่าวปลูกไว้ นักขนาด กิน
มันแปลกมันปากเลยเจ้ามันเย็นมันเย็นใส่เข้าไปเย็นคอเลย
เม็ดข่าเป็นเม็ดสีเขียวๆเล็กๆเวลาเคี้ยวก็จะกรุบกรอบรสชาติออกไปทางเผ็ดนิดๆนะคะเย็นซาที่ปลายลิ้นขนาดร้านอาหารเหนือในกรุงเทพเนี่ยยังไม่ค่อยจะมีขายอุ๊ยป่านี่ก็จะต้องดันด้นไปซื้อถึงแม่อายจังหวัดเชียงใหม่ปูนบางคนมาขอซื้อเป็นกิโลกิโลเพื่อเอาไปดองกับน้ำปลาค่ะกินเป็นกับแกล้มเข้ากับอาหารเหนือพื้นบ้านได้แทบทุกอย่างเลยนะคะแถมยังเก็บได้นานอีกด้วยค่ะสังเกตไหมล่ะคะว่าเวลาอุ้ยปาจะทำอะไรก็จะมีน้องดอยหลานชายคนนี้มาคอยช่วยอยู่ใกล้ๆเสมอนั่นเป็นเพราะว่ายายหลานคู่นี้เขาซีกันสุดๆค่ะจะซีด้วยเรื่องอะไรไปฟังกัน
ยายเขาเป็นคนเล่นเกมเก่งด้วย
เล่นเกม
ใช่เก่งเล่นเก่งกว่าผมด้วย
เกมอะไรฮะ
คุณยายเขาเซียนสุดเป็นเกมโดเรมอน
มีแข่งกันบ้างไหมคะยายหลาน
เคยครับยายเขาชนะผมสู้เขาไม่ได้
ยายชนะ
ครับ
เล่นทั้งวันทั้งคืนเลยป่ะคะแบบวัยรุ่นเลยป่ะคะ
เจ้ามันเล่นแล้วมันอยากให้เห็นตั้งหน้า
อยากเห็นด่านต่อไปอะไร
ด่านขึ้นต้นไม้ ขึ้นห้วยขึ้นดอยเป็นเข้าโอ้ย
เยอะแยะ
สนุกเยอะแยะงามงาม
ติดเกมจนลืมบุหรี่ เมื่อก่อนคุณยายเขาจะดูดเยอะมากคือตอนนี้ก็ไม่สูบแล้วเลิกเด็ดขาด
เมื่อก่อนอุ้ยปาแกติดบุหรี่เหมือนสาวชาวเหนือในอดีตนะคะที่มักสูบหลังจากกินอาหารเสร็จนอกจากเกมช่วยให้อุ้ยปาเลิกบุหรี่ได้แล้วยังช่วยให้ยายหลานคู่นี้สนิทกันมากขึ้นโดยเฉพาะเรื่องเที่ยวถึงขนาดที่เวลาน้องโดยไปเที่ยวกับโรงเรียนเนี่ยอุ้ยยังขอไปด้วยเลย
ขนาดทัวร์อะ นักเรียน
อ๋ออุ้ยขอไปด้วยคือเป็นเด็กใช่ไหมคะเป็นเด็กนักเรียนไปด้วยคน <laughs> ไปเที่ยวกับน้องดอยเนี่ยน้องดอยดูแลอุ้ยยังไงอะคะ
ครั้งแรกมันก็ไปกับเพื่อนมันหน่อย ทิ้งอุ้ยไว้แล้วอุ้ยไปล้ม แล้วทีนี้มันก็มาคอยอุ้ยมันบอกว่าตั้งนี้ต่อไปน้องดอยจะไม่ทิ้งอุ้ยแล้วจะดูแลอุ้ยไปตลอดเลย ฉะนั้นมันก็ทิ้งพวกมัน
คู่นี้เขาตัวติดกันเหมือนปาท่องโก๋ค่ะบ้านอื่นเขามีแต่ยายติดหลานนะคะแต่บ้านนี้น้องดอยสารภาพตรงๆเลยค่ะว่าเป็นหลานต่างหากที่ติดยายชอบไปไหนมาไหนกับยายมากกว่าไปเที่ยวกับสาวๆ
โอ้ยเป็นคนแบบขี้เล่นติดตลกมีนิสัยคล้ายๆวัยรุ่นนะครับ
ค่ะ
มันเลยทำให้แบบ ผมสนิทกับเขาได้ง่ายด้วยไม่เหมือนคนแก่ทั่วไป
ถึงแม้ว่าอุ้ยจะดูเหมือนวัยรุ่นนะคะแต่ความจริงอุ้ยชอบเที่ยวดูของเก่าๆที่มีเรื่องเล่าให้คิดถึงวันวานวันนี้เราก็เลยจัดทริปน่ารักน่ารักให้ยายหลานคู่นี้ได้ไปทัวร์ด้วยกันค่ะพออุ้ยรู้ว่าจะได้เที่ยวก็จัดแจงแต่งองค์เต็มที่จุดหมายของเราก็คือบ้านพิพิธภัณฑ์พุทธมณฑลสาย2ของคุณอเนกนาวิกมูลค่ะที่นี่เขาแบ่งเป็นห้องๆแต่ละห้องก็จะจำลองวิถีชีวิตดั้งเดิมของคนไทยเอาไว้อย่างเช่นร้านชำร้านยาร้านทองร้านหมอฟันอุ้ยเนี่ยชมไปยิ้มไปนึกถึงสมัยสาวๆเมื่อครั้งอยู่ที่แม่อายค่ะ
ตื่นเต้น ม่วนตา นึกถึงบ้านเก่าบ้านหลัง
พอมาถึงห้องเรียนก็ทำให้อุ้ยคิดถึงวันวานวัยเด็กตอนโดนครูตีได้แม่นยำ
ไม้บรรทัด เมื่อเอาจุ่มมือ ใส่จีนี่เขียนหนังสือให้เขียนดีๆอย่าทำเลอะเทอะอย่างเนี้ย
เจ็บ
เจ็บเจ็บจุนนี้นี่เจ็บ
เห็นอะไรก็เอามาสอนได้ทุกอย่างเลยนะคะเดินขึ้นชั้นนู้นลงชั้นนี้อยู่เกือบชั่วโมงอุ้ยแทบจะไม่มีอาการเหนื่อยให้เห็นเลยละค่ะ
ปกติอยู่ที่บ้านเนี่ยบางครั้งก็จะปวดขาขอให้นวดอะไรอย่างนี้แต่พอเวลาไปเที่ยวนะเขาจะเดินเร็วมากไม่บ่นปวดขาอะไรเลยนะครับ
นอกจากจะคล่องแคล่วแล้วเวลาไปเที่ยวเนี่ยอุ้ยก็ยังช่างพูดช่างจาใครมาคุยก็ชวนให้มาเป็นลูกค้าค่ะหรือถ้าเจอคนบ้านเดียวกันเนี่ยก็จะอู้กันสนุกสนานเชียว
บ้านอุ้ยแบบรถถีบเจ้า
ไอ้คนจนจากของบ้านรถถีบ
นี่แหละรถถีบ
จะไปจีบอีน้องคนงาม พอไปถึงไอ้ก็บังเอิญถามอีน้องคนงามกินข้าวแล้วจ้า
วันนี้ทั้งยายทั้งหลานต่างก็ยิ้มอย่างมีความสุขค่ะอุ้ยได้ย้อนวันวานหวนคิดถึงความทรงจำเมื่อครั้งเก่าส่วนน้องดอยก็ได้ย้อนเวลาไปดูวัยเยาว์ของอุ้ยค่ะ
ตอนที่เห็นยายเขาแบบ เฮ้ยเดินไปตรงนู้นสนใจตรงนี้แบบปลื้มใจแทนอย่างเงี้ยครับ รู้สึกดีที่ได้แบบพาคุณยายเขามาดูตรงนี้เหมือนได้มาดู อดีตของคุณยายในส่วนหนึ่ง ก็ทำให้เราได้แบบเข้าใจ คนสูงอายุมากขึ้น
ฟังดูคล้ายคำอุทานแต่ความจริงนั้นคือสรรพนามคนแก่ ผู้ที่ให้กำเนิดพ่อแม่ถึงไม่เท้ายังแย่เราเรียกแกว่าอุ้ย เมื่อยาม
และเพราะความใจดีที่สละเวลามาสอนมือใหม่หัดขาย ตลาดสดสนามเป้าขอมอบซอสปรุงรสขนาด 600 ซีซีขวดเพชรตราเด็กสมบูรณ์ให้1ลังค่ะ
จังก็วิ่งไป
อยากไปมากเลย
เอาทีละเรื่องนะเอาทีละเรื่องนะ น้องดอยเป็นไงไปเที่ยวกับอุ้ยวันนั้นกลับมาเห็นบอกโม้คุยกันจนถึงวันนี้ยังคุยไม่จบเลยใช่ไหม
ครับผมก็แบบ เพิ่งไปครั้งแรกครับก็ตื่นตาตื่นใจเป็นธรรมดาครับ
ถ้าพาไปเที่ยวอีกไปไหมจ๊ะ
ไปเจ้า
จริงๆยายหลานไม่มีช่องว่างไปด้วยกันได้น้องเปาก็เหมือนกันนะพ่อแม่พี่เนาะไปกันหมดเลย
บ้านนี้เหรอ
ไปด้วยกัน
ไปเป็นแพ็กเกจ ไปที่ไหนก็คือไปกันทั้งบ้านค่ะแล้วก็ถ้าเกิดเป็นแม่คุณหรือว่าคุณยายอะค่ะก็สนิทค่ะ
หนูก็สนิทใช่ไหมลูก
ใช่เวลากลับสุพรรณก็ไปกอดแม่คุณชื่นใจ
เรียกแม่คุณเรียกคุณยายว่าแม่คุณ
แม่คุณ
แม่คุณแม่คุณ
แม่คุณ
แม่คุณเป็นแม่ของแม่
ใช่ค่ะ
แต่เห็นไหมอยากให้ทุกบ้านเนี่ย ดูตัวอย่างของสองบ้านนี้ คือไม่ลืมผู้สูงอายุแล้วก็ไม่ให้มีช่องว่างต่อกันเนาะน่ารักดีออกขอบคุณทั้งสองครอบครัวขอบคุณอุ้ยก่อนเนาะ
อุ้ยขอบคุณค่ะอุ้ยด้วยค่ะน้องดอย
น้องดอยด้วยขอบคุณปาวลีค่ะขอบคุณค่ะ
ขวัญใจตลาดสดมากๆช่วงหน้านะคะถ้าหากว่าเป็นคนหนึ่งที่กำลังกลัดกลุ้มใจกับค่าน้ำมันที่แพงแสนแพงจะเดินก็เดินไม่ไหวแล้วมีทางออกให้ค่ะฟังแล้วจะอึ้งอึ้งขนาดไหนไม่ต้องใช้น้ำมันเรามีสิ่งทดแทนมาให้มาจากสัตว์ปีกโอ๊ยเยอะไปละ
จะบอกหมดอยู่แล้วเนี่ย
ช่วงหน้าสักครู่